สีถ้าเทียบกับตัว Scorpion นะครับผมรู้สึกว่าสีส้มข้างบนเนี่ยดูสว่างกว่า แล้วก็ดูเหมือนนีออนกว่านะครับผม สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ พบกับผมตัว BKK นะครับจากร้าน Bkkspeed นะครับผมก็ห่างหายไปนานนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ จริงๆวันนี้ก็ยัง ไม่ค่อยสบายนะครับ เสียงก็อู้อี้นิดนึงแต่ก็มีหมวกมาใหม่ก็เลยอยาก รีบถ่ายรีบนี้เพราะก่อนที่ หมวกมันจะหมดไปนะครับ เพราะว่าเข้ามาน้อยจริงๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวค่อนข้างพิเศษนะครับผมก็เป็นรุ่นอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมอันนี้ในมือของผมนะครับเพิ่งมาเมื่อวานนะครับ ก็มีขายออกไปบ้างแล้วนะครับ ผมสำหรับคนที่จับจองมานะครับ อันนี้กล่องค่อนข้างหนักทีเดียว ครับผมเห็นนะครับ รู้เลยว่าเป็นของใครนะครับผมก็คือ Fabio Quartararo นะครับหมวก Replica ล่าสุดของทาง HJC นะครับผมทาง HJC เนี่ยก็จริงๆก็เพิ่งได้เซ็นสัญญากับ Fabio Quartararo มานะครับดึงจาก Scorpion มานะครับแล้วเขาก็รีบทำลงตัวท็อปสุดเลยครับก็คือเป็นตัว Alpha 1 นะครับผมอันนี้กล่องสวยงามมากนะครับตรงปลอกของ HJC นะครับกล่องของ HJC เนี่ยเขาจะรูปร่างประหลาดนิดหนึ่งดูกว้างๆอ้วนๆยาวๆคล้ายๆทาง X-Lite นะครับ อันนี้เป็นเบอร์ 20 นะครับ ข้างล่างเขียนว่า Diablo นะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นหน้าปีศาจว่าเป็น iconic ของทาง Fabio Quartararo นะครับผม อันนี้ก็พิเศษเลยตัว Alpha 1 เนี่ยเป็นตัวสเปคแข่งที่ทาง HJC นะครับให้ทางนักแข่งหลายๆคนที่ใช้ในทั้ง World Superbike นะครับMotoGP แล้วก็ในรายการอื่นๆที่เป็นระดับแข่งขันระดับโลกนะครับ ก็ตัวนี้พิเศษสุดคือตัว นี้ได้มาตรฐาน FIM นะครับ FIM ก็คือเป็นมาตรฐานสูงสุดในการแข่งขันแล้วนะครับ ก็คือถ้าคุณจะไปแข่งใน MotoGP หรือ World Superbike เนี่ยก็ต้องใช้หมวกที่มีมาตรฐาน FIM เท่านั้นนะครับ ก่อนหน้านี้ตัวท็อปของทาง HJC ก็คือตัว Alpha 11 หรือ Alpha 11 เนี่ยจริงๆตัวที่นักแข่งใช้มันจะได้ FIM ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวที่เรามาขายมันยังไม่ได้ผ่าน Certify ตรงนั้นนะครับ แต่ว่าพิเศษสุดก็คือตอนนี้หมวกทาง Alpha 1 ที่เอามาขายให้ลูกค้าเนี่ยก็คือเป็นหมวกที่ได้ FIM เทียบเท่ากับหมวกแบรนด์ดังๆอื่นด้วยนะครับว่าจะไม่ว่าจะเป็นทางตัว AGV Pista นะครับ แล้วก็มีShark Race Apo GP นะครับ ตัวนี้ก็คือคุณสามารถเอาหมวกเนี้ยเอาไปแข่ง MotoGP ได้เลย สมมุติว่าวันนี้สมมุติวันนี้ฟาบิโอลืมเอาหมวกมา ก็มาหยิบใบนี้เอาไปแข่งได้นะครับ อันนี้ก็มีมาตรฐานรองรับเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้เราให้ดูกล่องรอบๆแล้วนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราลองมา unbox แล้วก็รีวิวสเปคคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ราคานะครับอยู่ที่ 35,900 บาทนะครับผมอย่างที่ผมเรียนไปนะครับก็คือที่แจ้งไปก็คือตัวนี้เทียบเท่าทาง Pista และตัว HJC เขายกระดับขึ้นมานะครับตัวหมวกต่างๆเนี่ยก็คือเกรดเดียวกับ Pista เลยซึ่ง Pista ตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณเกือบ 50,000 แล้วนะตัวนี้ถามว่าแพงไหมถ้าในมุมของผมก็คือแพงกว่าตัว Alpha 11 มาเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าถามว่าเอาไปเทียบกับ Pista ที่ได้สเปคเดียวกันเนี่ยก็คือตัวนี้ ค่อนข้างถูกนะครับก็ 35,900 ก็คือ 36,000 นะครับถ้าเทียบกับ Pista ประมาณ 49,000 ก็ต่างกันประมาณ 14,000 15,000 นะก็ถือว่าประหยัดไปได้เยอะแล้วก็ตัวที่เขาสเปคที่เขาจัดมาก็คือของทาง HJC เนี่ยลายนักแข่งเขาจะมี Monster ให้นะครับ Monster Energy ซึ่ง Pista ไม่มีนะครับตรงนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างพิเศษนะครับอันนี้ก็จริงๆก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวตัว Alpha 1 ตัวที่เป็น Red Bull ไปแล้วตัวนั้นก็พิเศษ Special หมดไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็คือRed Bull เนี่ยพิเศษกว่าอันนี้อีกก็คือ Red Bull นี่ทำค่อนข้างยากเลยไม่ค่อยเห็นหมวกใบไหนในโลกที่ทำ Red Bull ที่ว่าทำมาจากโรงงานเลยนะครับผมซึ่ง HJC เขาก็ไปดิวมาได้ซึ่งตอนนี้ เราก็ได้หมวก Fabio นะครับตัวนี้ชื่อเต็มว่า HJC Alpha 1 Quartararo Replica mc1 นะครับ mc1 ก็คือสีแดงนะ ผมก็ทำการ unbox ก่อนนะครับ อันนี้ด้านบน มีอะไรบ้างที่มีฝาปิดนะครับด้านในเหมือนอย่างกับแผ่นเสียง <laughs> ก็มีตัว Pinlock กันฝ้านะครับตัวนี้สเปคกันฝ้าตัวเกือบ top เลยนะครับ120นะครับก็คือเป็นระดับการดูดความชื้นนะครับปกติถ้าเป็นพวกAGV K3 หรือพวกระดับแบบ 6-7 พันเนี่ยเขาจะแถมแค่ตัวระดับ70นะครับ Pinlock 70 ก็คือกันความชื้นได้ไม่นานมากอันนี้ก็ระดับ120ก็ได้นานอยู่นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นแผ่น ถ้าเรียกภาษาไทยก็คือ tear off นะครับก็คือตัวที่ปิดบนชิลตะกี้ผมมีของนักแข่งคนหนึ่งผมได้มา นี่ ของ Arenas นะครับ เนี่ยก็คือปกติแปะบนชิลแล้วก็ดึงทิ้งนะครับกรณีที่ก่อนแข่งเนี่ยเวลาเขาไปแข่งขันมันก็จะมีการขี่ตามๆกันมีทั้งเศษยางเศษหินเศษไอน้ำมันเนี่ยมันก็จะติด ถ้าเอามือลูบก็เหมือนเวลาเราขี่แมลงนะก็คือถ้าลูบมันก็มองไม่เห็นเลย นักแข่งก็จะมีแล้วนี้นะครับตัว tear off นะครับก็คือสามารถดึงทิ้งดึงทิ้งได้นะครับทำให้เคลียร์ไม่ต้องใช้มือลูบก็คือดึงทิ้งไปเลยนะครับตัวนี้ tear off นะครับผมก็มีแถมมาให้ในกล่องนะครับผมปกติก็ เซตหนึ่งก็น่าจะมา 400-500 หรือพันอะไรเงี้ยผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมแต่จริงๆถ้าอ่านตามหลักภาษาอังกฤษจริงๆต้องอ่านว่า tear off นะครับ tear ที่แปลว่าฉีกขาดนะครับผมไม่ใช่ tear แต่ว่าคนไทยอ่านต้องเข้าใจพร้อมๆกันละกันผมก็เมื่อก่อนก็อ่าน tear off เหมือนกันก็เรียก tear off ละกันนะครับผมก็มี pin lock แล้วก็ tear off ให้นะครับผมใน แผ่นเสียง <laughs> อันนี้นะครับผม ต่อมานะครับในกล่องก็จะมี เขาเรียกว่าประกบข้างอย่างนี้ เห็นไหมสามเหลี่ยมบนล่างนะครับ อันนึงก็จะมีตัว kit เขาจะเขียนอยู่ว่า kit นะครับผม นี่อันนี้ สวยงามเนาะเขียนว่า kit นะครับ KIT kit ก็เป็น additional accessory นะครับ อยู่ข้างในนี้นะครับผมเราก็มาลองแกะกันดูว่าข้างในเป็นอะไรนะ จริงๆแล้วก็มีแค่ แผ่นใต้คาง1อันนะครับผมแผ่นใต้คางนะครับ เอาไว้กันลมหวนนะครับผมแล้วก็ตัว คู่มือ Alpha 1 แล้วก็มีสติ๊กเกอร์นะครับของ HJC นะครับ HJC นี่เป็นแบรนด์จากสัญชาติเกาหลีนะครับ แล้วก็เขาจะเคลมตลอดว่าเขาเป็น number one นะครับ helmet in the world นะครับ ก็คือ ผมเคยไปศึกษามาไปหาข้อมูลมา ก็คือ number one ของเขาคือในมุมของ volume นะครับ ก็คือผลิตเยอะสุด เพราะว่าเขาผลิตตั้งแต่หมวกประมาณ 3-4 พันยันเนี่ยเกือบ 37,000เนี่ย แล้วก็ผลิตตั้งแต่หมวกจักรยานอะไรเงี้ยก็คือเขาผลิตขายทั่วโลกนะครับ ตลาดหลักของเขาก็คือยุโรปนะครับอเมริกานะครับ แล้วก็เอเชียตามมาทีหลังนะครับผม ส่วนไอ้กล่องอีกด้านหนึ่งอันนี้เป็นกล่องเปล่าเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไร ต่อมาในกล่องแถมอีกอันหนึงนะครับหลายคนอาจจะสังเกตว่าเอ๊ะมันใช่ shield หรือเปล่า ตัวนี้ไม่ได้แถม shield นะครับ ตัว HJC Alpha 1เนี่ยไม่ได้แถม shield แต่ว่าจะมีแถมอันนี้ครับ เดี๋ยวนะ อันนี้เราได้สปอยเลอร์มานะครับ ก็คือถุงสปอยเลอร์นะครับผมก็ดึงออกมานะครับ ตรงจริงมันจะมีเขียนไซส์อยู่ตรงนี้นะครับ ว่าเป็น long spoiler ตัวนี้เป็นสำหรับเซต A นะครับ ก็คือเป็นไซส์ตั้งแต่ XS ถึง M นะครับผมก็หมวกตัวนี้ต้องบอกเดี๋ยวผมเล่าอีกทีหนึ่งแล้วกัน ตัวนี้มีทั้งหมด 4 เปลือกนะครับผมหมวกนั้นจะแบ่งเป็นไซส์ทั้งหมดเป็น XS นะครับผมแล้วก็ SM เป็นเปลือกที่2นะครับแล้วก็ L เป็นเปลือกเดียวเลยนะครับ แล้วก็ XL ถึง 2XL เนี่ยเป็นเปลือกที่ 4 นะครับ ก็แบ่งเป็นอย่างนี้ครับ XS SM นะครับ แล้วก็ L แล้วก็ XL 2XL นะครับผมก็สปอยเลอร์ก็แยกกันด้วยนะครับผมสปอยเลอร์น่าจะแยกแค่ 2 อันนะครับ ตั้งแต่ไซส์ S ถึง M นะครับเอ้ยไม่ใช่ใช่ XS ถึง M นะครับ แล้วก็ ไซส์ L อะไรเนี่ยก็คือขึ้นไปอีกนะครับผมอันนี้เป็น long spoiler นะ ตัวนี้น่าจะทำจากพลาสติก ไม่แน่ใจว่าเป็น poly หรืออะคริลิกนะครับ ค่อนข้างใสและก็แข็งนะครับผมเอาไว้ต่อตัวท้ายนะครับ ตัวนี้แถมให้นะครับ ตรงสีแดงๆนี้เป็นกาว 3M แบบเหนียวนะครับ ก็คือเขาจะมีวิธีการติดให้นะครับ อยู่ตรงนี้ ก็แปะเทียบระดับให้เรียบร้อยนะครับ แล้วค่อยดึงออกนะครับผม ตัวนี้เหมาะสำหรับการใช้งานใน tracking เท่านั้นนะครับ จริงๆไม่เท่านั้นจริงๆใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ แต่ว่าถ้าถามในชีวิตประจำวันมันก็จะดูแบบยาวเทอะทะนะครับ ถ้ามีคนซ้อนทงซ้อนท้ายเนี่ยก็มีการชนนะครับ ก็คือเหมือนพวก AGV Pista แต่ตัวนี้ยาวกว่านะ ตัวนี้สวยนะครับ ก็คือเวลานักแข่งเนี่ยเวลาเขามีชุดแข่งเขาจะมีโหนกหลังเอาไว้กันตรงนี้นะครับ ก็คือตัวหมวกเนี่ยมันจะลู่ไปตามหมวกเลยนะครับ ก็คือไปรับกับตัวชุดแข่ง ซึ่งตัวนี้ก็จะทำให้เรื่องของ aerodynamic เนี่ยค่อนข้างดีนะ ซึ่งถ้าใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆตัวหมวกเนี่ยมันยาวสวยแล้วก็มีสปอยเลอร์ในตัวของมันอยู่แล้วด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆก็ถามว่าจำเป็นไหมถ้าจะติดตัวนี้ก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะครับ มาถึงตัวหมวกแล้วกันนะครับ ผมกว่าจะได้ดูนะครับ ผมก็ตัวหมวกนะครับถุงผ้าของทาง HJC Alpha 1 เนี่ยสวยงามนะครับ ตรงนี้เป็น R Series นะครับ สวยผ้าจะเป็นผ้าคล้ายๆเหมือนผ้าสปอร์ตกีฬา มีความยืดหยุ่นเหมือนพวกชุดว่ายน้ำนะครับ อันนี้มีความแบบ พรีเมียมนะครับ ต่างจากตัว HJC Alpha 11 หรือตัว HJC ทั่วไปนะครับ ผมก็ ดูพรีเมียมขึ้นมานะครับผม ต่อมานะครับหมวกนะครับ จะโชว์แล้วเดี๋ยวผมเอาอันนี้ลงไปก่อน ตัวกล่องกัน จะได้ถือได้ถนัดนะครับผม ลายนะครับจริงๆตัว ตอนแรกที่ ได้ข่าวมาว่าทางฟาบิโอเนี่ยเขาจะย้ายมาทาง HJC ก็ คาดหวังว่าแบบลายมันจะมีอะไรแตกต่างไปจากเดิมจริงๆเขาก็เน้นความ signature ของเขานะครับ ก็คือเป็น iconic เป็นปีศาจเป็นอะไรก็คือเหมือนเดิมเลยนะครับผมทุกประการนะครับ แต่ว่ามันจะมี detail เล็กๆ น้อยๆที่ต่างไป เช่น เรื่องของเช่นพวกกราฟิกแบบอย่างเงี้ยโมเสกอะไรเงี้ยจะเปลี่ยนไปนะครับผมแล้วก็ของเดิมเนี่ยของทางที่อยู่กับ Scorpion เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนลายวงจรเป็นลายดิจิตอลนะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นโมเสกเป็นอะไรนะครับ ก็ดูคล้ายๆกับของตัว ลอเรนโซนะครับ มันจะมีลอเรนโซ camo ดิจิตอลอันนึงนะ อันนี้สวย ก่อนอื่นแว็บแรกที่เห็นนะครับไอ้นี้ไซส์ M นะครับ ไซส์ผมเองนะครับ ไซส์ M 57 58 นะครับผมเดี๋ยวผมดูนะครับ ให้ดู สีถ้าเทียบกับตัว Scorpion นะครับ ผมรู้สึกว่าสีส้มข้างบนเนี่ยดูสว่างกว่า แล้วก็ดูเหมือนนีออนกว่านะครับผมมีความสดใสแล้วก็ลวดลายนะครับ ก็คือเนื่องจาก HJC ตัวนี้เป็นตัวท็อปกว่าทาง R1 Air นะครับเรื่องด้วยราคาด้วยอะไรต่างๆ ก็แพงกว่าประมาณ 15,000 16,000นะซึ่งตรงเนี้ยของตัว R1 Air เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นช่องลมสีดำๆทำให้บดบังของตัว ลายกราฟิกของตัวนี้ของทาง หมวก Quartararo นะครับผมซึ่ง HJC ตัวนี้ทำมาได้ค่อนข้างสวยนะครับ ก็คือสมราคาแล้วกัน ก็คือได้กราฟิกมาเต็มเหมือนกับตัวที่นักแข่งใช้เลยนะครับ ตาปีทรงปีศาจจมูกเนี่ยมาครบนะครับผมแล้วก็สังเกตช่องลมนะ ช่องลมเขาเนี่ยเชื่อมลายค่อนข้างเป๊ะเลยนะครับ แต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้าไว้ก่อนว่า อาจจะไม่ได้เป๊ะทุกใบ แต่ว่าเท่าที่ลองดูมาหลายใบก็คือเป๊ะนะครับผมก็คือเขาทำลายบนทั้งช่องลมนะครับ ขอบช่องลมต่างๆเนี่ยดูเชื่อมกันหมดนะครับ ดูสวยงามมากเลยทีเดียว แล้วก็ Monster Energy อย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวนี้ได้มาเลยนะครับผมถ้าเป็นพวก Pista นะครับตัวท็อปนะครับ50,000ยังไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าได้มาเลยตรงนี้สวยงามนะครับ เหมือนหมวกแข่งเลยทีเดียวนะครับผม ตัวนี้นะครับ น้ำหนักนะครับไซส์ M นะครับ เป็นหมวกตัวนี้ถ้าตัวนี้ได้ทั้ง ECE R22-06 แล้วก็ FIM ด้วยนะครับ ก็คือมาตรฐานตัวนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ผ่านมอกบ้านเราด้วยนะครับผมมอกก็คือใส่ไว้นี้ก็คือไม่ต้องกลัวแล้วก็ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ประเทศไหนจะมาจับคุณ เพราะว่าตอนนี้ผ่านเกือบทุกมาตรฐานแล้วนะครับผมก็คือความปลอดภัยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับสเปคแข่งใบนี้นะครับ รูปทรงนะครับก็คือไม่บอกก็รู้นะครับว่าออกแบบมาสำหรับ Racing เท่านั้นเลยนะครับ ก็คือเรื่องของ Aerodynamic เนี่ย200 ไปปลาย300เนี่ยถือว่านิ่งนะครับผมยิ่งใส่กับสปอยเลอร์ด้านหลังเนี่ยก็คือนิ่งสุดๆไปเลยนะครับผมมุมมองของ shield นะครับเท่าที่เห็นนะครับ ตัวนี้ใช้ shield ตัวใหม่นะครับ กลไกตรงตัวล็อก shield เนี่ยจะเล็กลงสังเกตนะครับจะเล็กลงเทียบกับตัว Alpha 11 มันจะเป็นเหมือนแผงใหญ่ประมาณฝาประมาณนี้อันนี้ลดเหลือเท่านี้ใกล้ๆกับใกล้เคียงกับ Pista คือจุดหมุนจะเล็กลงมากๆนะครับ ตัวนี้ข้อดีเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ก็คือจะช่วยให้พื้นที่ของหมวกนะครับ จุดที่มันอ่อนแอเนี่ยก็คือจุดที่เป็น shield ด้านข้างเนี่ยเล็กลงนะครับทำให้พื้นที่ที่ปกป้องเราเนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับ ผมก็คือหมวกมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ แต่ว่ามุมมองที่เขาออกแบบมาเนี่ยกว้างขึ้นนะครับ เท่าที่ผมเคยลองใส่แล้วนะครับ ก็คือทั้งด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่ามุมมองด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยมองได้กว้างขึ้นนะครับผม วัสดุตัวนี้นะครับทำจาก PIM Plus นะครับ ก็จริงๆก็เป็นวัสดุเดียวกับตัว Alpha 11 นะครับ หลาย สำนักนะครับไม่บางทีสองสำนักมันพูดไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือเป็นตัว PIM Plus นั่นแหละนะครับ มีชั้น layer ของ ไฟเบอร์นะครับ แล้วก็organic fiber aramid carbon fiber อะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะครับไฟเบอร์กลาสเนี่ยอยู่ 5 ชั้นนะครับ มีความเหนียวแล้วก็ใช้เอกสิทธิบัตรเฉพาะนะครับ ก็คือเทคโนโลยีเฉพาะของทาง HJC นะครับวันนี้เขาไม่ได้เปิดเผยขึ้นมาว่าเขาทำยังไงเขาจะมีเรื่องเรซินนะครับ ตัวนี้ก็คือน้ำหนักถือว่าเบาแล้วนะครับ ที่ได้ทั้ง FIM แล้วก็ ECE R 22-06 นะครับ ปกติ R 22-06 ไซส์ M เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 1,600 แล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้ถือว่าทำความแข็งแรงให้ผ่านมาตรฐานทั้งหมดมานะครับ ตัว R 22-06 เนี่ยผมเคยพูดไปในหลายคลิปแล้วว่าเขามีการ test ที่ค่อนข้างโหดมากนะครับ มีทั้งหลายมุม random ไม่สามารถโกงได้เลยน้ำหนักหมวกจะขึ้นนะครับ ตั้งแต่หลังจากปีนี้ไปเนี่ยหมวกทุกๆประเภทที่ผ่าน R 22-06 เนี่ยจะมาตรฐานจะอยู่ที่ประมาณ 1,500 ถึง 1,600 กรัมนี่คือถือว่าต่ำแล้วนะครับ ถ้าให้ต่ำกว่านี้ก็อาจจะมีเทคโนโลยีที่ดีมากๆ แต่ว่าตอนนี้เท่าที่ผมเห็นในตลาดก็คือจะอยู่ประมาณ 1,500 1,600 เนี่ยถือว่าเบาแล้วนะครับ แต่ว่าเขาจะไปชดเชยเรื่องของการออกแบบแล้วกันว่าตัว CG น้ำหนักที่ถ่วงลงตรงคอเนี่ยทำให้รู้สึกว่าแบบใส่แล้วมันเหมือนไม่เอ็นโอนเป็นแบบถ่วงไปด้านหน้าทำให้รู้สึกถึงเมื่อยคออะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าทาง HJC ตัวนี้ทำมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงช่องลมแล้วกันนะครับ ตัวช่องลมของ HJC Alpha 1 เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนจากของเดิมเนี่ยของเดิมมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนช่องดักลมนะครับเป็นอุโมงค์อย่างนี้เลยแล้วก็เป็นลูกกลิ้งกิ๊ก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 นะครับเป็น 2 ช่องนะครับตัวนี้จะมี ปัญหาเรื่องของความอ่อนแอนิดนึงก็คือหลายคนคือตัวที่มันเป็นลูกกลิ้งเนี่ยมันเสียง่ายนะครับ ก็อาจจะไปกระแทกโดนอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วก็ถ้ามันไม่ได้ตกไม่ได้กระแทกมันก็ไม่ได้เสียง่ายขนาดนั้น แต่ตัวนี้เขาก็เปลี่ยนมาครับเป็นแบบช่องลมแบบเลื่อนนะครับผมสังเกตไหม ก็จะมีช่องลมโผล่ขึ้นมา 2 ช่องอย่างนี้ นะครับแรกๆอาจจะมองไม่เห็นหน่อยแล้วกันนะครับ แต่ว่าพอใช้ไปใช้มาก็จะชินนะครับ จริงๆเขาก็ออกแบบตามหลัก ergonomic มาแล้วนะครับ ก็คือตามหลักสรีระนะครับ การใช้นะครับ ใส่ถุงมือก็แค่ดันขึ้นไปนะครับ ง่ายแรกๆอาจจะคลำหน่อยแล้วกัน แล้วก็มีช่องลมตรงนี้ 1 ช่องนะครับ เปิดตรงหน้าผากนะครับ เข้า 3 ช่องด้านบนนะครับ ตัวเนี้ย จากเดิมที่เป็น Alpha 11 เนี่ยมันเป็นอุโมงค์นะครับ เป็นคล้ายๆเหมือนถ้ำอ่ะขึ้นมานะครับ มันทำให้เหมือนโต้ลมนะครับ แต่ตัวเนี้ยปิดแนบสนิทเลยก็คือลมมันวิ่งมาเนี่ยมันก็จะออกไปเลยนะครับ ผมไม่มีปัญหาเข้า 3 ช่องนะครับ ด้านล่างนะครับ มีช่องลม 2 ช่องนะครับ มีช่องปาก 1 ช่องนะครับผมแล้วก็ช่องคาง 1 ช่องนะครับ ตรงปากตรงนี้นะครับ หมวกลมมันจะเข้าไปให้หายใจนะครับ เข้าไปหายใจ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูกัน โอเค นะครับ ลมตรงนี้เข้าตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นมาแถวๆนี้ขึ้นไปที่หน้าชิลแล้วก็มีให้หายใจทำให้หายใจสะดวกระบายอากาศได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ช่องลมด้านล่างเนี่ยตรงนี้นะครับ คล้ายๆตัวของ Shoei X Spirit 3 นะครับ ก็คือเป็นช่องลมที่วิ่งไปแก้มนะครับ ก็จะไปออกด้านข้างตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีช่องลมอยู่นะเห็นไหม ดีไซน์ถ้าไม่บอกนะว่าตรงนี้มีช่องลมมองไม่เห็นนะ เห็นไหมเนียนมากเลยนะครับผม ตรงนี้ มีช่องลมนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ตระกูล Alpha มันจะมีคำว่า R Series ตรงนี้ใส่เป็นสี metallic มาสวยนะครับผม Monster นะครับ เข้าบน 3 นะครับผม ด้านบน 3 ช่องนะครับ ด้านบน 1 2 3 ปากอีก 2 นะครับ ไปออกด้านหลังนะครับ มี 2 ช่องก็คือตรงนี้ 1 ช่องนะครับ จริงๆก็แบ่งเป็น 2 ช่องนะครับ แล้วก็มีตรงนี้อีก 1 ช่องนะครับ เป็นทั้งหมด1 2 แล้วครับออกด้านข้าง 3 4 นะครับ เข้า 5 นะครับ ออก 4 นะครับ ก็เรื่องของระบายอากาศ Airflow ทาง HJC เขาก็ test พวกนี้ในอุโมงค์ลมอยู่แล้ว แล้วก็ test ในสนามแข่งด้วยเรื่องของการหายใจนักแข่งเนี่ยเขาต้องการการหายใจค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าหมวกใบนี้ระบายอากาศค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าก็เก็บเสียงได้ดีได้ด้วยนะครับ ผมก็คือตัวนี้เห็นไหมนวมต่างๆเนี่ยมันเป็น 3D cut นะครับ ก็จะ ออกแบบมาจากเดิมเนี่ยถ้าเป็นหมวกถูกๆทั่วไปเนี่ยมันจะใช้นวมแบบเอานวมมาเป็นก้อนนะแต่ตัวนี้เป็น 3D cut ตัดตามเข้ารูปหน้ามนุษย์นะครับตรงช่วงกรามเนี่ยมันก็จะงุ้มเข้านิดนึงเพื่อบล็อกลมให้มันติดคอทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีแผ่นใต้คางที่ตะกี้แถมมาในตรงแรกด้วยก็จะช่วยเก็บเสียงลมได้ดีพอสมควรนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างดีนวมนะครับผมของเดิมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็น หนังตะปุ่มตะป่ำที่ว่าของ HJC มันเคยมีปัญหาเรื่องลอกอะไรเงี้ยนะครับแต่จริงๆก็ไม่ได้ลอกไวขนาดนั้นก็ ใช้ไปประมาณ 2-3 ปีถึงจะเริ่มลอกแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นหนังนะครับผมที่เป็น PU ผมคิดว่าเป็นหนังสังเคราะห์หนังเทียมนะครับผมก็มีดูมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับผมก็ไม่ได้เป็นร่อนๆเป็นเหมือนเป็นรวงผึ้งอ่ะตอนนี้ก็เป็นแผ่นเนื้อเดียวกันนะครับก็เหมือนพวกโซฟาหนังอะไรเงี้ยก็อยู่ที่การดูแลของเราด้วยนะครับว่าเวลาเราวางกับพื้นเราไปไถไปอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเวลาโดนน้ำนะครับก็พยายามหงายหมวกให้มันแห้งเองนะครับ ถ้าคุณไปหมักอยู่บนพื้นอะไรเงี้ยแล้วมันยังชื้นอยู่ตัวหนังมันก็จะมีเหมือนคล้ายๆกับการแยกตัวจากตัวแผ่นที่เป็นฟองน้ำเนี่ยออกมาเหมือนพวกกระเป๋าที่ไปโดนน้ำมาแล้วมันพองเป็นพัดลมแล้วมันก็พองนะครับตัวนี้มี emergency pull นะครับกรณีที่เราประสบอุบัติเหตุก็ มีคนมาช่วยเราอะไรเงี้ยก็จะดึงได้นะครับผมก็ปลดนวมเพราะว่าหมวกพวกนี้มันแข็งอยู่แล้วไอ้แรกมันแน่นอยู่แล้วถ้าเราปลดนวมตรงนี้ปุ๊บแล้วมันจะถอดออกง่ายขึ้นทำให้การ กระดูกโครงกระดูกคอมันไม่เคลื่อนนะครับผมแล้วก็มีเรื่องของปุ่ม tear off หรือ tear off นะครับผมอันนี้นะครับตะกี้แผ่นกันฝ้าในกล่องเนี่ยผมไปดูรีวิวมาก็แผ่นตัวนี้เป็นแบบ max vision ถ้าใครสังเกตนะขอบนะครับเห็นไหมขอบกันฝ้าเนี่ยเท่ากับเบ้าของตัวหน้าชิวเลยก็คือเวลาใส่ไปเนี่ยถ้าเป็นหมวกถูกๆเนี่ยแผ่นกันฝ้ามันจะเล็กๆนะครับแล้วก็ เป็นแผ่นอยู่ตรงกลางอ่ะเหมือนแว่นกันแดดสมัยก่อนมันก็จะแบบเล็กๆแล้วก็เห็นแบบไม่เต็มจอตัวนี้ก็คือเป็นแบบ max vision ก็คือเต็มจอเลยนะครับเวลาใส่แผ่นกันฝ้าไปแทบไม่เห็นเลยว่าเป็นแผ่นกันฝ้านะครับตัวนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เขาแถมมาให้นะครับผมแล้วก็ตัวล็อกชิลตัวนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีดันเห็นไหม ดันลงมาเงี้ยเราจะเปิดไม่ได้นะครับถ้าเราจะเปิดแล้วดันขึ้นไปนะครับแล้วก็เวลาเปิดก็ง้างนี้คล้ายๆเหมือนพวกอะไร กด1ทีนะครับ step การเปิดนะครับมีแง้มนิดนึงให้ลมเข้าได้นะครับ ก็เป็นเหมือนยึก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  แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเริ่มค้างได้ตั้งแต่ประมาณตรงช่วงนี้ น่าจะประมาณ2 step ที่แบบเหมือนรู้สึกว่ามันค้างได้นะครับถ้าจะเปิดกินลมก็ได้แค่นี้ไม่สามารถแบบเป็นแก๊กแก๊กแก๊กนะครับตัวนี้เหมือนดูดนิดนึงพออยู่ตรงนี้มันจะเหมือนที่ step ดูดเข้ามาครับทำให้ shield เนี่ยแนบสนิทกับตัวขอบยางนะครับผมทำให้ลมที่จะเข้าตามขอบยางเนี่ยก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับดูซีลงานซีลทั้งหมดเนี่ย สวยนะครับผม แนบเลยนะครับทางยี่ห้อเนี่ยมันเหมือนเอาแบบขอบยางขอบประตูมาเหมือนติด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 เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชุดนวมภายในนะครับผมคิดว่า สัมผัสตรงแก้มเนี่ยดีขึ้นนะครับก็จะคล้ายๆตัว Alpha 11 แหละแต่ว่าดีขึ้นแล้วตรงช่วงหัวก็เป็นคล้ายๆเหมือนผ้าที่มันเหมือนดูมีความเป็น เป็นตาข่ายนิดๆแต่ไม่ใช่ตาข่ายนะมันจะเป็นเหมือนผ้ารวงผึ้งอ่ะทำให้ดูเหมือนกับว่าระบายอากาศได้ค่อนข้างดีนะ สายรัดคางเป็นแบบ DD ring นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราลองมา ดูภายในนะครับตัวนี้รองรับการติดตั้งบลูทูธนะครับผมช่วงขาแว่นนี่ตะกี้ผมลองจับเข้าไปตรงนี้ เวลาลูบมาเนี่ยมันจะมีคล้ายๆเหมือนร่องขาแว่นนิดนึงนะครับก็คือเหมือนเวลาเราใส่แว่นเนี่ยก็จะช่วยได้นะครับผม เรื่องของการถอดชิลเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดถึงนะ การถอดชิลเนี่ยชิลตัวนี้มันจะเป็นคล้ายๆน็อตไม่ใช่แบบเป็น pop up เหมือนเวลาเหมือนเปิดแล้วกดกิ๊กแล้วดึงออกนะเหมือนทางตัว HJC Alpha 11 ตัวนี้เป็นน็อตนะครับแต่ว่าไม่ต้องใช้ไขควงนะครับมันจะมีเหมือนคล้ายๆเปิดฝาเห็นไหมเปิดฝาเหมือนเปิดกระป๋องไงแล้วก็หมุน หมุนเลยนะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนชิลให้ดูนะครับตัวชิลดำเนี่ยมันไม่ได้แถมมาในกล่องให้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมมีชิลที่ทาง HJC เคยให้ผมไว้เป็นของนักแข่งคนหนึ่งนะครับชื่อ Adidas นะครับผมมีลายเซ็นไว้ให้ด้วยนะ เดี๋ยวผมเอามาลองเปลี่ยนดูตัวนี้ชิลจริงๆถ้าซื้อเพิ่มก็อยู่ที่ 2,300 บาทนะครับแล้วก็จะมีชิลประลงประหลอดเนี่ยจะอยู่ที่ 3,000 นะครับเห็นไหมพอผม ถอดน็อตออกมาแล้วเนี่ย ถอดน็อตออกมา เห็นไหมน็อตมันก็ประมาณนี้เสร็จแล้วก็ pop up ตัวชิลออกมาได้เลยนะ เดี๋ยวผมลอง ใส่ชิลเข้าไปดูวิธีการใส่ชิลก็ไม่มีอะไรนะครับ มันจะมีตำแหน่งอ่ะ เห็นไหมมันจะมีเดือยตำแหน่งของมันอยู่ เราก็ใส่ให้มันตรงแค่นั้นเองแหละครับ ปึ๊บผมขออนุญาตใส่บนโต๊ะแล้วกันนะครับ เมื่อกี้เราถอดตอนที่มันอยู่นอนอยู่แต่ตอนนี้เหมือนตอนเวลาใส่มันน่าจะใส่ตอนยกอะ เสร็จแล้วเราก็ปิดให้สนิท แล้วเราก็ค่อยหมุนตัว สกรูเข้าไปนะครับผมพอใส่เสร็จแล้วก็หมุนสกรูเข้าไป ให้แน่นเลยนะครับ มันก็จะล็อกพอดี ก็ใครอยากหล่อก็ซื้อชิลเพิ่มนะครับอีกประมาณ 2,300 บาทนะครับไม่แพงนะครับผมอันนี้มีลายเซ็น <laughs> ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับผมสวยนะครับผมDD Ring เมื่อกี้ผมบอกเรื่อง FIM ตอนนี้มันจะมีคล้ายๆกับ โลโก้ที่เป็นเลเซอร์ของ FIM เนี่ยบอกว่าได้มาตรฐาน FIM แล้วก็มี QR code นะครับเผื่อสแกนไปแบบไปดูแบบซีรีส์นะครับว่ามันเป็นของ FIM ของปีไหนอะไรยังไงนะครับอันนี้ยังไม่เคยสแกนนะครับแต่ว่าคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองสวมใส่กันนะครับเดี๋ยวเราก็ใส่โม่งกันก่อนนะครับโม่งบล็อกนะครับโม่งของที่ร้านนะครับผมก็ราคา250 บาทนะครับตัวนี้ซักง่ายแห้งไวไม่ย้วยกัน UV ด้วยนะครับมีหลายลวดลายให้เลือกนะครับผม ก็เหมาะสำหรับคนที่ เหงื่อเยอะอะไรเงี้ยทำให้หมวกมันค่อนข้างแบบ ข้างในเละเทะอะไรเงี้ยนะครับผม ก็ feeling ที่ใส่นะครับหมวกนะครับเท่าที่สัมผัสก็คือดูหน้าเป็นเขาเรียกมันเป็นทรงรีอ่ะคิดว่าใส่ยากนิดนึงนะครับแต่ว่าก็เท่าที่ลองใส่มารอบที่แล้วก็คือ เหมือนยากแค่ตอนเข้านิดนึงแต่พอดึงไปปุ๊บก็พอดีนะครับแน่นตามสไตล์ racing แต่ไม่ได้บีบมากจนกัดปากกัดแก้มจนแบบพูดไม่ได้เลยอะไรเงี้ยวิธีการใส่หมวกนะครับก็มี2วิธีนะครับปกติถ้าคนหัวทุยหน่อยก็เข้าจากด้านหลังนะครับแต่ถ้าหัวแบบกลมๆธรรมดาก็ดึงลงมาตรงๆครับพยายามอย่าก้มหน้านะครับพยายามแบบเงือหน้านิดนึงนะครับมองสวนขึ้นไปนะครับ เนี่ย แล้วโม่งมันจะไม่ล่นลงมานะครับอันนี้เป็นเทคนิคในการใส่หมวกนะครับผมหลายคนพยายามแบบเอ้ยก้มหน้าใส่อะไรเงี้ยทำให้โม่งมันล่นนะครับพอล่นเสร็จมันก็จะดึงไปกองอยู่ท่านบนหัวเนี่ยซึ่งทำให้เหมือนใส่ไม่สบายนะครับผมตอนนี้หมวกนะครับใส่แว่นได้นะครับผมแต่ก็ถ้าเป็นใครที่เป็นขาลวดบางๆเนี่ยก็อาจจะ ลำบากนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นขาพลาสติกนะครับเป็นขาแบบแข็งหน่อยเนี้ยก็แทงไปเฉยๆนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะโอเค feeling ที่ใส่นะครับก็แน่นกระชับนะครับผมรู้สึกแนบไปทั้งหัวเลยแต่ไม่รู้สึกบีบอะไรน้ำหนักนะครับก็ถามว่าหนักกว่า Alpha 11 ไหมหนักกว่าแต่ว่าไม่รู้สึกถึงความถ่วงนะครับผมก็รู้สึกมันโฮหน้าแล้วก็เบาดีนะครับตัวนี้ยิ่งเอาไปขี่ความเร็วสูงๆเนี่ยจะรู้สึกถึงหมวกที่มันเหมือนแบบ มีเรื่องของ aerodynamic ช่วยขึ้นมาทำให้แบบหมวกไม่เป็นภาระของกล้ามเนื้อคอกล้ามเนื้อต่างๆนะครับสามารถขี่นะครับมุมมองค่อนข้างกว้างนะครับผมตอนนี้ ก็คือมองเห็นนะครับปลายนิ้วไปด้านหลังถึงด้านหลังเลยเนี่ยยังเห็นกระดิกนิ้วยังเห็นอยู่เลยนะครับผมให้ดูหมวกนะครับ สวยอ่ะสวยมากเลย ต้องบอกว่าหมวกมันเข้ามาไม่เยอะนะครับในราคาเนี้ยถ้าเทียบเท่ากับ AGV Pista ผมคิดว่าถ้าเป็นแฟนๆนะครับหรือเป็นแบบสาวกพวก MotoGP น่าจะซื้อเก็บสะสมไว้นะครับผมตอนนี้ก็ถือว่าโอเคสเปคโดยรวมถือว่าดีแล้วก็งานประกอบดีมากนะครับแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆที่ได้มาถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาตัวนี้ไม่ได้รวมชิลนะครับตัวนี้ถ้าใครมาดูคลิปทีหลังก็ชิลนี้ผมเอาชิลมาใส่ให้ดูนะครับถ้าจะซื้อเพิ่มก็คือ 2,300 บาทนะครับผม เดี๋ยว ก็ขอจบการรีวิวตัวหมวกFabio Quartararo Replica นะครับ MC1 นะครับของ HJC Alpha 1 ไว้เท่านี้ละกันนะครับผมก็เดี๋ยวให้หมุนหมวกให้ดูอีกรอบนึงตอนนี้ใส่ระฆังแบบ DD Ring เนาะ โอเคเดี๋ยวหมุนหมวกให้ดูอีกรอบนึงนะครับผม สีเป็นสีส้มแดงสะท้อนแสงนะครับ นีออนเนี่ยค่อนข้างสวยนะครับ ก็จะสไตล์เหมือนพวกหมวก racing ทั่วไปนักแข่งนะครับ สีจะประมาณนี้เหมือนหมวกพวกมาร์คมาเกวสอะไรเงี้ย สีจะประมาณนี้นะครับ อาจจะดูซีดนิดนึงเวลามันโดนไฟโดยตรงเนี่ยสีมันจะจืดลงนิดนึง แต่จริงๆ ถ้าหลบเนี่ยหน่อยจะเห็นเลยว่ามันสวยมากนะครับผม แหม monster อะไรเงี้ยนะครับผมก็ยังไงก็ฝากหมวกใบนี้ไว้ด้วยแล้วกัน ถ้าสนใจนะครับ ก็รีบจับจองนะครับ ทัก inbox หรือโทรมาที่ร้านอะไรก็ได้นะครับ ว่ายังเหลือไซส์อะไรบ้างนะครับ ตอนนี้น่าจะเหลือไซส์ M L XL นะครับผมยังไงก็ฝากรีวิวด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube ของ Bkkspeed ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ